ไหไหนี่แหละอืม
ไห
หายหาหายหกอาจจะเป็นสองตัวล่างนี่นี่
ไห อืม อืมนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวเลขออกมาเก้าห้าโอ้โหกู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 
โอ้ เก้าหา
เก้าห้า
โอ้ยปูกระไร
เบาๆแล้ว
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนพี่น้องเนาะมาตามแนวทางปู่ฤาษีครับผมเนาะหลังจากให้ห้าแปดเนาะพี่น้องเข้าเต็มเต็มๆล่างครับผมเนาะสำหรับบน จุดถูกเมตานี่ครับผมสามตัวแตกครับผมเนาะหนึ่งเก้าหกครับ เน้นเน้นเก้าหกด้วยพี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้ ให้มาแล้วครับผมจะผ่านเด็ดขาดเนาะเป็นตัวใดไปติดตามรับชมรับฟัง ดูคลิปให้จบครับ ไปรับชมรับบรรยากาศกันครับ
อืมวันนี้ก็
จะได้เห็นใครเห็นก่อน
วันนี้ก็เอาสีนี่มาคาดไว้นี่ซะเออ
อ่าคาดไว้อันเป็นงวด
คาดไว้อีกนะ
คาดไว้เออคาดไว้ดิ
ใหม่
อ๋อ
อันนั้นงวดเก่า
เดี๋ยว FC บอกเข้าใจว่าห่วย
สับสน
อ่า
อันนี้
เออ นาน
อันนี้ผลออกอันนี้เนี่ย
อืม
เออ อันนี้ออก
ออกไปแล้ว
อืมออกแล้ว
ผลออก
ให้ถูกแล้วก็ออกไป
อันนี้
เออ
แล้ว
อ่า นี่งวดนี้ งวดใหม่
แน่มันก็มีเหมือนกันไปหมดตัวนี้เนาะ
โอ้ตัวเดียวกัน
อืม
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 สลับกัน
เออเพิ่นว่ามันตัวเดียวกัน
อืม เพิ่นเอาให้เขียนเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่า
อืม
เก้าหนึ่งนี่แท้เลยดิ
วางสั้น
เพิ่นวางซั่นล่ะปู่
อ่า
อืม
มันสิอยู่คือ58ว่าซั่นเด้
เออ
เนาะ58เพิ่นก็ให้ 7 58 7 8 5เพิ่นให้
เออ อ่า นี่พี่น้องเห็นไปแปดห้านี่นะคะ
หกตัวเนาะ
อืม
เนี่ยแปดห้า
อืม อ
นี่คือแนืวแนวทางปู่ฤาษีนะคะ
ม
แต่ว่าแม่ตานีนะคะสามตัวแตกรอก่อนนะคะรอก่อนนะคะแม่ตานีมีเพิ่นว่าเพิ่นจะให้สามงวดสอนผู้ที่พี่น้อง FC
อืม อืมสามตัวแตก อ่า แมตตานี่
นะ ค่ะ
เนาะพี่น้อง นี่แหละที่มาของหกหนึ่งเก้า
อืม
เนาะพี่น้องเด้อ
อ่า
หนึ่งเก้าหก
แล้วผู้อ่า ผู้ก็ไปบ้องกลุ่มไว้ให้พร้อมพุ่นนะ
ปูว่ามักเลย
อ่า
เน้นเน้นๆเลยตัวนี้
หก
อ่าหกเก้าเก้าหกว่าสั้น
นะคะ นี่คือผู้ใดรอปู่ฤาษี
อืม
เนาะ
เนาะลืมเลย
เจ้าของห้าแปดแปดห้านี่
จนวันเลขออก
เออตั้งแต่ต้องวัดพุ่นเนาะปู่
ยังงงกำลังไป
จุดทูบขอ
อ่า
ทำอะไรอยู่ลูกมาหาเองโทรมาตื่น
อืม
อื
เลยเอ้า
เออ
ม
โทรมาฉุกเฉินอย่างนี้แท้
อ่า
อ่าฉุกเฉิน
อืม
บอกว่ามีงานกินเลี้ยง บ้านคำอีกแล้วบ่น้อย
เอ อ
เอาเอา
อ่ะ
เขียนงวด
วันที่ โอ้ลืมใส่เออลืมใส่วันที่โอ้
อ่า ครับผมเนาะ
อืม
เดี๋ยว
ลืมลืม
ไปหาได้พี่น้องเด้อให้มาตองวดเลย
อ่ะ วันที่สิบหก
เนาะเดี๋ยวสิลืมก่อน
มกราลืมตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวสิลืมก่อน
แต่ว่าไปจับรัฐบาลไว้บ้างส่งเสริม
ห้า โอ
ครับผม
้
เผื่อได้เงิน
สนับสนุนรัฐบาล
อ่าเผื่อได้เงินมาช่วยชาติ
เออ
โอ
อืมมื่อนั้นเพิ่นก็ว่าให้ไปหยิบอ่าสลากกินแบ่งกันแหละ
้
อืม
รัฐ
แปดห้าห้าแปดก็ได้
แปดห้าห้าแปดดิ
ค่ะแปดห้าห้าแปด
โอ้ก็ยังว่าขายมันได้หมื่นหนึ่งไปเอาเสียหมดน้อย
โอ้ อ่า พอดีเลยดิโอ
อืมเด้อพี่น้องเด้องวดนี้นะ
้อืมค่ะ
โอ้เก้า
เนาะ
อ่า
หนึ่งตัวเดียวเลยที
แล้วของหาแปดด้วยพี่น้องเด้อ
ตัวเก่าอยู่แล้ว
ให้มาแล้วแปดเก้าหนึ่งนะคะ แล้วก็สองตัวอยู่ที่เก้าหาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
นะคะ
ไหไหที่
ไห
ไห
อืม
เออ
ไห
เราเรา
ไห
ไหสิ
ขึ้น
เรามาเตือน
มาบ่
ลงความหงายอยู่หันละพี่น้อง
ว่า อย่าลืมไห
อ่ามีไห
เออ
อ่า
เออ แต่ไหนี่มันเคยเข้ามาหลายครั้งละเรื่องไหเนี่ย
อืมแล้วตะกี้เพิ่นก็บอกว่าเฮาไหเนาะตะกี้เนาะ
อืม
ครับผมก็ว่าไหนี่แหละ
อืม
เออไหนี่ล่ะ
ไหใส่เงินบ่
ไห
เออตะกี้
ไหเงินไหไหค่ำ
เออ
โอ
เนาะตะกี้ไหนี่
โอ้้บ้าใหม่ๆนะ
เออ
ไหค่ำมาได้แท้ตะกี้
เออเออ
เออ
เออ
เอออย่าแปลกลับเด้พี่น้องเนาะ
ครับ
ไหค่ำอันนี้ก็ไหเงิน
เออ
เออความคืนความหงายอยู่หันละพี่น้อง
เออ ก็ไหคือเก่า
บ่ได้ ครับผมบ่ได้แท้เลขตัวเก่าอยู่ในนี้
เออ
เนาะซับหน้าซับหลังว่าสั่น
ค่ะ
เนาะพี่น้องเด้อ
แปดเก้าหนึ่งหรือว่าหนึ่งแปดเก้าได้ปะคน
เออ
มหาเฮงอุตส่าห์มาจากอุดร
บ่ได้ว่า
พศ
ตั้ง
เออ
พศหกหก
โอ้พศหกหกแล้วตัวนี้โอ้พศผิดอีกแล้ว
อื มเนาะ
อืม
FC ทักเลยงวด
งวดหน้าครับผมเนาะโอ้
อันนี้
หน้าเหรอ
ขอบคุณอะไรเพิ่นตาดีหลาย
โอ้พระตาดี โอ้
FC ตาดีอ้าว
อันนี้ทำทำการบ้านตกตรงนี้
อ่า
เอาหกหก
ว่าจะ
อ่าพศหกหกเด้อพี่
อืม
เออเอา FC ซ้อมกันมันมืด
น้องเด้อ ก็คือ
FC
ปีหน้าครับผมปีหน้าแล้วพี่น้องเด้อปีหน้าครับ หลังจากอ่ะ
เออ
ปีหน้า
อ่า
อ่ากินปีใหม่แปดหาหาแปดไปแล้ว
อ่า
โอ
เนาะ
้
งวดนี้
ค่ะ
สร้างไว้ก่อนเลย
อ่า
อยู่แห่งหนตะบนใดมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซอง
อ่า
กับเมียสร้างเลย
อืม ค่ะ
เนาะสร้างเลย
หา หารัฐบาลไว้
เออ
ครับผม
เออค่ะ
คนละใบสองใบ
คนละใบสองใบ
อืม
สั่งเพิ่นได้ผู้ใดอ่าลึงกับอ่าผู้ขายลอตเตอรี่
เออพอพอสั่งหาบ่มี
เนาะสั่งไว้ก่อน เดี๋ยวสิดังได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวสิอ่านก่อน
หาไม่ได้ เออเดี๋ยวจะอั้นก่อนนะคะ
อ่าเพราะว่าเข้าตรงๆเลย
อืม ค่ะ
เนาะ
ก็มีเก้าทั้งหลังทั้งบนเนี่ยนะถ้าเขียนอย่างนั้นเนาะ
ครับผมเข้าเต็มๆครับผม
อืม เข้าเต็มเต็มค่ะพ่อ
กับเลขแม่ตานี่กับจังล่อมือใดกับจังล่อสัญญาณกัน
อ่ะเดี๋ยว
เออ
อีกข้างหนึง
ค่ะ
ให้ปูไปหาอุปกรณ์พร้อมกัน
อ่าอ่า
เออ
จังล่อเบิง
เครื่องไหว้ อืม
ว่าอ่าสิเป็นมือใด
ค่ะ
เนาะที่สำคัญเลขปู่ฤาษีกับเขาเลขแม่ตานี่กับเขา
อืม
ก็อยู่ที่เดียวกันนี่แหละ
พี่น้อง
เออ
ครับผมก็อยู่หมองเดียวกันนี่แหละเนาะ
เออ อยู่อยู่ด้านหน้าศาลา
อ่า แต่เบื้องต้นก็ไปหาไว้ก่อน
อืมค่ะ
เนาะเดี๋ยวสิพลาด เดี๋ยวสิลืม เพราะว่าให้ตองวด บางท่านอาจจะลืม
อันนี้ปูฤาษีมามันบอกเมื่อกี้นะเพิ่นให้
ครับผม
แม่นบ่
แม่นอยู่
ปู่ฤาษี
มันมามันโดดลงมาจากกระบกบิ้งเลย
โอ
อืม
ต้กใจหมด
อืม
เพิ่นโดด
แม่นอยู่ มาจาก
ลงมา แต่ว่าเพิ่นว่าสิอยู่
เออ
สามเดือนเด้อีหยังสามแปดแปดสามอีหยังเฮ้ว่าสั่นล่ะพี่น้อง
อืม
เนาะสิอยู่ฮอดเดือนสาม
อืม
อืม ค่ะ
แปดคำมาสั่นเด้
เออ
อ้าว
อืม มีแปดอีกคือเก่า
เฮ้สิปริศนาอีกซะละบาทนี่
เออ ค่ะ
สามแปดสามแปดสามอีหยังนี่
ค่ะ นะคะ อันนี้ถ้าวันที่สิบหกเลยค่ะเด้อ วันที่สิบหกมกราหกห้าเห็นบ่พี่น้อง
อืม
FC นะคะ
แต่ว่ากล้วยตานีก็บ่พลาดหลัก
ครับ
ปู่จะไปหาเครื่องบวงสรวงใหม่มาก่อน
โอ
โอ้้ อืม
ครับนัดกับเจี๊ยบใน
อืม
channel นี่กับมหาเฮงนัดกันวันไหน
อ่า นับ รอ รอติดตามมือสันวันดีก่อนให้ปู
เออ เออ
พึ่งต้องก่อนปูหายใจก่อนจังหน่อยเนาะพี่น้อง
อ่า อืม
อันนี้ยังไม่ได้ตั้งหลักเลยเนาะ
เออบ่ได้ตั้งหลักมาจับจูดเลย
อ่า อ่า
อ่า แล้วก็ได้ก่อนใครนะเนี่ย
เนาะ ได้ก่อนไข้
อ๋อ
เออ เปิด
อ่า
อ่า
เปิดก่อนเลย
อ่าเดี๋ยว
อ่าใครที่อยู่ดูในไลฟ์สดค่ะ
อืม
เอาไปเสี่ยงไว้บ่พ่อ เอาไปเสี่ยงไว้ดีละ
อ่า เสี่ยงเอออย่าไปเสี่ยงไว้หลายเอาไว้ที่หัวนอนเอา
เออ เออ
มันจะลืม
เออ
ของเก่ายังบ่ได้เคลียร์อยู่พี่น้องเอาของใหม่มาเลย
ค่ะ ค่ะ
ตองวดทันที
เงิน เงินก็ยังไม่ได้รับเลย
ยังไม่ได้เคลียร์เลยตังค์นี่พี่น้อง
เออเรียกที่ถูก ยังไม่ได้ไปขึ้นเลยธนาคาร
เออ โอ
เออ มีบ่ล่ะ
้
สายบุญได้แปดห้าห้าแปดบ่ล่ะ
อืมผู้ใด
อืมโช
โชคหมาน
รัฐบาล
คหมานไว้พี่น้อง
นำบ่เต
FC อ่ะแคปภาพไว้นะคะ แนวทางต่องวด ปู่ฤาษีวังจอกหลอก
แล้วก็อย่าลืมนะแม่ตานีว่าผู้มีโชคให้ส่งพวงมาลัยมาให้
โอ
อ
แม่น้บ่
เออืพวง
ม
อ่า
มาลัย
อ่า เราอยากได้แต่พวงมาลัยแม่
พวงมาลัย
โอ้เพิ่นอยากได้พวงมาลัย
ตานี
พวงมาลัยฝุ่นอยู่เทิงๆพี่น้องมอง
หอยเทิงๆ
เออ
หอยไว้กับหอยไว้สูงสูง
เนี่ย
เออ
แต่ว่าโอ้เนาะสามตัวอีหลีนี่
ก็มาบนนี่หลีเนาะ
โอ้
อืม
เออบนเนาะ
เออเอามาบน
ประมาท
เออ
โอ้มาบนตัวนี้มาเอง
แต่บอกค่อยได้เอาวางไว้นะบนอย่างนั้นเนาะ
หอยขึ้นสูงๆหมดเตี้ย
เออมันคือบ่ให้ให้ไว้ตั้งแต่เนาะ
โอ
อืม
้
โอ้มันให้เอาไว้ไว้สูงสูงพี่น้อง FC
หอยงาป่ายคุณพี่น้อง
อืม
ได้เอาไม้ซอยขึ้นพวงมาลัยก็ได้
บัดได้แท้อยู่บน
ไปได้ออกบนเลยสามตัวเลย
ทุกครั้งเราจะวางใส่จานข้างหลังเนาะ
แม่น
ครับ
โอ้อันนี้เพิ่นพุ่นอ่ะให้ขึ้นไปเทิงๆพุ่นอ่ะเอาไม้เอาไม้สาวขึ้นไปว่าซั่นเพิ่นว่า
อื ม อืม
นะคะ
อืม พี่น้อง
อืม เอาให้เฮงๆปังๆรวยๆ
ครับ
แต่ที่มีโชคมานี่บ่แม่นเลยล่ะ
อืม
พระครูบาอาจารย์ก็มาหาดี
อื
ครับ
อ่า
มทางคุณก็สิเฮตึมเนาะพ่อเนาะ
วัน วันนี้ก็ทำบุญแต่ว่าเราก็ว่า
โอ้
เออ วันไหนถ้านัดกันว่างๆก็
โอ้
ค่อยลงมาสั่งสรรค์กัน
แม่นๆโอ
ครับผม
สรรอาหารที่นี่ว่างั้น
้
อ
จะได้นิมนต์
ืม
แม่นๆๆอืม
พระมาอยู่หรอกเดี๋ยวให้มันเข้าอีกสองรอบ
อืม โอ้บ่ได้แท้เพิ่นมายามตัวนี้
ครับผม
อ่าบ่ได้ไปบ่ได้ไปยามเพิ่นโดนแล้ว เพิ่นเลยนำมาเองเพิ่น
อ่า เออนำมาเลยบัดนี้
เพิ่นเพิ่นขั้นเขียว
เงียบไป อืมเราก็ว่าเบิงอยู่เบิงปูฤาษีอยู่ว่า
อ่า
เออ
ครับผม
เราเห็นปั๊บเรามักห้าแปดแปดห้าเราบอกโอ้ย
เอ อ
อันนั้นน่ะดีละ
โอ้เพิ่นเลยนำลงมาเลยทนบ่ไหวบ่มีคลิปหลาย
เออ เออ
เพราะว่าโทรมาหาเพิ่นอยู่เพิ่นจะว่า
เออ
ห้าแปด
อืม
ตัวเดียวเท่านั้นเพิ่นว่า
แม่นๆมาให้บอกสู่ฟังอยู่
อ่า มักหาเฮโทรมา
มากหลายวัด อ่า โทรมาปูฤาษีก็ว่าหกแน่นอนว่าซั่นเด้พี่น้องหกมาแน่นอนว่าซั่นเด้
อืม
อยู่
เนาะ
อืม
ไทยต่างหากที่
อยู่ไทยต่างหาก
อืมอยู่ท้ายอีกต่างหาก
เนาะโอ้พี่น้อง
อ่ะผู้ใดบ่ได้เห็นแนวทางปู่ฤาษีเด้อค่ะเด้อต่องวด
อัน อันนี้ก็บ่ได้ให้งมงายเด้อเนาะ
ค่ะ
มัน
ครับผม
เป็นแนวทางนะคะ
มันอ่าเป็นแนวทางพอได้เอาไป
เออ
เป็นการบ้าน
ค่ะ
อยากซื้อก็ซื้อ
อืม
แต่ว่าอย่าเสี่ยงไว้ดีหลายแล้วเนาะพ่อเนาะ
น้อยๆ เออ
อ่า
เออ
เอาจัดก่อนไข่เลยพี่น้องเด้อสั่งจองก่อนไข่เลย
เพื่อ เพื่อมีโชคมีลาภ
ค่ะ
อืม
อ้าวขออำนวยอวยพรให้นะส่ง
อ่าค่ะ
ครับ
ท้ายปีเก่า
อ่าค่ะพ่อ
จะต้อนรับปีใหม่ ขอให้สุขภาพพนานามัยแข็งแรงอ้าวความเจ็บก็อย่าได้ใกล้ความไข้ก็อย่าได้มี ที่เข้ามาใกล้ ๆ ก็ขอให้เงินทองเนื้อหลั่งไหลโหมมา หาอย่างตัวตนผู้คนที่ปรารถนาดีคิดดีทำดีตั้งใจดี ขอให้มีเงินมีทองในปีหกหก
หกหก
ระวังปีหกหก
สาธุ ไหนทุ
มันเป็นปีเงินปีทอง ปีหั่งปีมี
โอ้
ปีทั้งไห ไหทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ไหเออเฮอ
อืม อืม
มีแต่ไห
อืม
ไห ไห ไห
เฮงเฮงเฮงสาธุไหไหไหปัวจะลืมไหไหไหเอาท้าย stream นะคะ
โอ้เป็นไหคำเด้อพี่น้องเด้อไหคำเด้อ
อืม
อ่าไหคำ
เคย เคยทำมาแล้วที่
เออไหคำเด้อพี่น้อง
เข้าอยู่ตัวเนาะตอนไหนั่นเนาะ
อืมก็หายเลยนะพ่อ
เออ ไหคำไห
เปิดตัวบางจอกหลอกเนาะ
ไหปริศนาก็ย้อน
อืม
เนาะก็ย้อนว่าไหคำนี่แหละเนาะ
เอ่อมาหาเฮงว่ารอบหน้ารู้จักลัทธิละเออ
อืม
เอาเห็นไหมล่ะพี่น้อง FC ชัดไหมคะ
ครับผม
เอาในไลฟ์สดก็ขอบพระคุณมาก ๆสำหรับการกดไลค์
ครับผม
กดแชร์ กดติดตาม
ครับผม
อย่าลืมอย่าพลาดเด็ดขาดค่ะสาวเจี๊ยบพาเฮงนะคะ
ครับผม
ทีมงานมหาเฮง
อ่า ตามนั้นแหละพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อ่า ผู้ใดเข้ามาติดตามขอให้โชคให้มาน้ำกัน
อ่า เห็นก่อนใครรวยก่อนใครนะคะ
ครับผมเนาะ เอาบรรยากาศดูว่างจอกหลอกได้อพี่น้องเด้อ
ส่วนสำหรับแม่ตานีอยู่ด้านโน้นนะคะ
อ่า อ่าสำหรับแม่ตานี่รอ
เอาเลขออกวันที่สิบเจ็ดนี่พ่ออ้าวใครคอมเมนต์เข้ามาอีกเดี๋ยว
เอา มันเป็นวันอะไรล่ะ
อ๋อเลขออกสิบเจ็ดเลยค่ะ อ้าว
สิบหกวันครู
มาหาเองเลขออกวันที่สิบเจ็ดเลย
เอาไม่เป็นไรสิบหกวันครูเพิ่นอาจจะเคลื่อนย้ายได้
โอ้ถ้าเป็นสิบเจ็ดโอ้สิบ
ฮะ
สิบหกวันครูสิโอสิบเจ็ดวันครู
โอ้สิบเจ็ด
โอ้สิบเจ็ดวันครูบ่
สิบ สิบหกครับ
ฮะ
สิบเจ็ด
สิบหกวันครู
โอ้ได้เพื่อนอะก็อยู่แนวทางเดียวกันนะพี่น้อง FC สิบหกสิบเจ็ดเอายกกำลังไว้
อ่าพี่น้อง
อ่าได้ตัว
โอ้ ออกสิบเจ็ดเนี่ย
อ่า
แม่ตานีเนาะ
ขอบคุณเด็กก็ได้อะขอบพระคุณมากมากๆนะคะเอออ่าขอบพระคุณ
อ่า
นี่คือแม่ตานีครับผมเนาะ
หลายๆเลยสำหรับ ตาม
เพิ่น
ที่เตือนสติ
เพิ่นออกปีเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะกระจังล่อน้ำกันเพราะว่า
คุณมากนะคะสำหรับวันที่สิบเจ็ดค่ะ
อ่า
ถึงแนวทางว่าต้องไปในพี่น้องที่
เพิ่นจะ ให้ตัวใด
นะคะเพราะว่ามาด่วนด่วนด่วน
รอติดตามรับชมรับฟังไปน้ำกันสำหรับแม่ตานี
แม่ตานีอยู่ด้านนู้นอืมโอ้โหไฟแบบแบบอยู่ถึงนะ
ตามมือนี่กับวันพระด้วยล่ะพี่น้อง เอามาซองเบิ่งก่อน
รอติดตามนะคะ
อยู่หน้าศาลาบอกไกลแต่ว่า
อ่า
นะ
ยูนาซาร่า
มันก็มืด
สำหรับแม่ตานีหนึ่ง
อ่าวันนี้วันพระด้วย
หนึ่งเก้าหกนะคะเด้อสามตัวแตกอืมเห็นไฟบ่พี่น้องพี่น้องมาเองเป็นซองอยู่ไหนนะคะเนาะเอาสำหรับสตรีมนี้นะคะเด้อฝากไว้นะคะ
เด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม ครับผม
แนวทาง อ่าสิบเจ็ดนี่แหละเรือสิบหกนี่ก็คือกันพี่น้องนะคะมกราหกหก
โอ้ออกสิบเจ็ดสิวันที่สิบหกวันครู
ปูไหมาแล้ว แปดเก้าหนึ่งกับเก้าห้านะคะ
ครับผม นี่แหละพี่น้องงวดที่ผ่านมาเนาะเห็นบ่
มาที่นี่ขอบคุณไลฟ์สำหรับการติดตามรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ อย่าลืมแปดเก้าหนึ่งนะคะ แล้วก็เก้าห้านะคะ
นี่ จุดถูกงวดที่ผ่านมาครับ
คอมเมนต์แล้วก็การกดไลค์กดแชร์นะคะ
สามตัวเลยได้อพี่น้องเด้อ
เฮงเฮงเฮงค่ะ
เนาะนี่แหละ ที่มาของหกหนึ่งเก้าแต่ว่างวดนี้ก็หนึ่งเก้าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเก้าหนึ่งเหมือนเดิมเด้อเนาะนี่แหละเนาะอ่ะเดี๋ยวจังไหนจังรอติดตามน้ำกันว่า ปูเพิ่นจะให้มือใดเพิ่นสิโชคตัวใดวันนี้วันพระครับผมเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มีตัวเลขอยู่ด้วยนี่แต่ว่าบ่รู้เป็นตัวเลขเนาะ
เออตรงนี้แหล้วพี่น้องสำหรับ
อืม
เอ่อ อ่า นี่ไงเอาทูบยังอยู่นี่มาเอง
ทูบยังอยู่
หกหกหนึ่งเก้าหกเก้าหนึ่ง
ตัวเก่าได้เลยพี่น้อง
นี่แหละ
ว่าหันปูให้มากกะเก่าหนึ่งให้ไปหาไว้กับ
อ๋อมันเป็นตัวเก่า
เออ ตัวเก่า
นี่คือแม่ตานีสามตัวแตกค่ะ ผู้ใดอธิษฐานจิตเอาขอเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม อ่า มาซอง
ก่อนที่จะทำพิธีก็ก็ต้องรอไปก่อน
ต้องรอไปก่อน
เพิ่งต่องวดงวด
แต่ว่ามื้อนี้ก็วันพระเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผู้ใดเห็นจังใดก็
อ๋อแม่น มือเฮามาขอกับวันพระนี่เนาะ
เบิ่งเอา อ่า
อ่ะสำหรับแนวทางน่าจะเป็นงวดต่อไปเด้อพี่น้อง FC เด้ออ่าขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ว่าเออ17ได้แอดอ้าว17
อ่าวันวันที่สิบหกอาจจะเป็นวันครู
อ่าค่ะ ก็คือ
เพิ่นอาจจะเคลื่อนย้าย
อ่าก็คือแนวทางวันที่สิถึงนี่แหละ
ครับผม
ปีใหม่พี่น้อง
ปีหน้าเนาะ
ค่ะ เพราะว่ามาด่วนด้วยกันปูก็อยู่ในป่าดิ
ครับผม
สองนี่คือคือนี่
ครับผม
เห็นปะพี่น้องเก้า.